ลากรทางการแพทย์ และจงใจแพร่เชื้อเนี่ย ถ้าหากเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส โทษหนักนะครับจำคุกไม่เกินสิบปีเหมือนกัน พี่น้องประชาชนที่รักครับการที่เราเป็นคนไทยเราไปเดินไปไหนมาไหนเดินทางไปพื้นที่ไหน เมื่อบุคลากรทางการแพทย์เขาสอบถามเราต้องบอก ไทม์ไลน์ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หลายคนในประเด็นที่หลายคนสงสัยไม่เข้าใจ ทั้งที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ในต่างประเทศและในประเทศ ในกรณีนี้ฮะในกรณีนักแสดงชื่อดังและเป็นเจ้าของรายการนะครับ ติดเชื้อโควิดแล้วก็ออกมาพูดนะแล้วก็ไม่ยอมไปรักษาหรือจงใจนะครับในการแพร่เชื้อโควิด มีความผิดหรือไม่อย่างไร กรณีศึกษานั้นหลายคนก็ออกมาวิจารณ์ว่าเป็นกรณีทำได้หรือทำไม่ได้และเป็นเรื่องเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ประเด็นสำคัญนะครับการติดเชื้อหรือการแพร่เชื้อถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด คือโรคระบาดถือว่าเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนและเป็นอันตรายต่อชาติบ้านเมือง ดังนั้นการที่มีโรคระบาดเกิดขึ้น เจ้าที่รัฐก็จะควบคุม และกำหนดมาตรการรองรับไม่ให้มีการกระจายเชื้อแพร่เชื้อไปยังบุคคลอื่น แน่นอนครับมีการตรากฎหมายออกกฎหมายนะครับเกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อสองห้าห้าแปด และก็ในปัจจุบันนะครับ สถานการณ์โควิด มีการแพร่กระจาย รัฐบาลก็ได้ประกาศใช้พระราชกำหนดนะครับ บริหารการสถานการณ์ฉุกเฉินสองห้าสี่แปด เป็นประเด็นสำคัญว่าวันนี้คนที่เดินทางไปไหนมาไหน ในพื้นที่เสี่ยง นะครับมีความจำเป็นต้องแจ้งหรือบอกเจ้าที่ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ไหม ต้องบอกนะครับ ใครก็ตามที่เดินทางไปในจุดเสี่ยง หรือพื้นที่มีการแพร่ระบาดอย่างกรณีดังกล่าวนี้ จังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานี และก็นครปฐม นนทบุรี สี่ห้าจังหวัดนี้เป็นพื้นที่ที่มีการประกาศควบคุม มาตรการโรคติดต่อ ดังนั้นคนที่เดินไปหรืออยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้นเวลาออกไปต่างจังหวัด เมื่อทางบุคลากรการแพทย์ได้รับการแต่งตั้งหรือบุคคลได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าหน้าที่ ให้สอบถาม มีหน้าที่ต้องบอกนะครับปกปิดข้อเท็จจริงไม่ได้ ถ้าปกปิดข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะมีความผิดนะครับ ตามมาตราสามสิบสี่ทวิ จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินสองแสนบาทหนึ่งหนึ่งแสนบาทเห็นไหมฮะมีความผิดนะครับเขาถามว่าวันนี้คุณเดินทางมาจากไหนทั้งทั้งที่เราเดินทางไปในพื้นที่มีการแพร่ระบาดหรือพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับใช้คำว่าเสี่ยง เสี่ยงแพร่ระบาด เราต้องบอกเจ้าที่นะครับปกปิดว่าไม่ได้ไปไม่อะไรเนี่ยไม่ได้ถ้ามีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมีความผิดเลย มีความผิดจำคุกนะครับ เรื่องนี้จำคุกไม่เกินห้าปีนะครับปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท นะเรื่องนี้จำคุกสูงสุดนะฮะห้าปี และเป็นกรณีที่ว่าเป็นดารานักร้องแสดงหรือเจ้าของรายการ ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองกับรัฐบาล ติดเชื้อโควิดแล้วไม่ยอมรักษาตัว ถ้าจงใจแพร่เชื้อนะครับ แพร่เชื้อโควิด ไปยังบุคคลอื่นเนี่ยมีความผิดหนักนะฮะ เนี่ยจำคุกนะครับ คือใครจงใจนะครับแพร่เชื้อ ให้บุคคลอื่นได้รับเชื้อ นั้นจำคุกถือว่าเป็นกรณีประทุษร้ายนะครับ จงใจประทุษร้ายคนอื่นนะครับ มีความผิดนะฮะจำคุก ไม่เกินสิบปีเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้ พี่น้องต้องบอกว่ากรณีที่ การกระทำ ในกรณีปกปิดข้อเท็จจริงไม่แจ้งข้อเท็จจริง อันควรแจ้งให้บุคลากรทางการแพทย์ และจงใจแพร่เชื้อเนี่ย ถ้าหากเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส โทษหนักนะครับจำคุกไม่เกินสิบปีเหมือนกัน พี่น้องประชาชนที่รักครับการที่เราเป็นคนไทยเราไปเดินไปไหนมาไหนเดินทางไปพื้นที่ไหน เมื่อบุคลากรทางการแพทย์เขาสอบถามเราต้องบอก ไทม์ไลน์คือการเดินทางจากไหนไปไหน นะครับ ถ้าเราอยู่ศรีสะเกษไม่อยู่ในพื้นที่ควบคุมเราไปกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครคือพื้นที่เสี่ยง การแพร่ระบาด เราอยู่สามวันห้าวัน เรากลับมาศรีสะเกษเราก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ว่าผมไปพื้นที่เสี่ยงมาคุณก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน นะฮะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าหลงประเด็นนะครับบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผมเสรีภาพ กฎหมายออกมาคุ้มครองพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่ได้คุ้มครองคนใดคนหนึ่ง การที่กฎหมายออกมานั้นเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ หลายคนอาจไม่เข้าใจว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญให้สิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนในการเดินทางไปไหนการดำรงชีวิตได้ แต่ต้องไม่ละเมิดบุคคลอื่น เห็นไหมฮะ การที่เราเดินทางไปกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐม สมุทรปราการห้าจังหวัดเนี้ย มี การแพร่ระบาด และเป็นพื้นที่เสี่ยงติดเชื้อ จนเป็นเหตุทำให้ลุงตู่เนี่ยมีคำสั่งนะมีประกาศให้มีการปิดแคมป์คนงาน การก่อสร้างไว้ก่อน การปิดแคมป์คนงานเนี่ยบางคนมองว่ามันเป็นกรณีทำให้ประชาชนนั้นออกมาเมืองนอก ออกมาบ้านนอกบ้านนาถูกแล้วครับ ถ้ายังอยู่ในพื้นที่ ในเวแคบๆและการทำงานมีการสัมผัส และมีการรวมกลุ่มกันอยู่มันก็ง่ายในการที่จะแพร่เชื้อได้เร็วๆลุงก็ใช้เทคนิคคือกระจาย กลับมาท้องที่ บ้านเกิด นะศรีสะเกษก็มีพื้นที่รองรับเราก็รับ นะร้อยเอ็ด ยโสธรพวกนี้เราก็รับไว้พิจารณาเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ต้องระวังตัว ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับใครเดินทางไปทำหน้าที่อะไรที่ไหนในพื้นที่ที่มีการ ประกาศและกำหนดว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย เวลาเดินทางกลับมาบ้านตัวเองต้องแจ้งนะครับอสมเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้ทำหน้าที่ เข้าไปตรวจสอบ สอบถามถือว่าเป็นเจ้าพนักงานนะครับ การที่คุณปกปิดข้อเท็จจริงและติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย เขาไปเอาผิดคุณได้นะครับเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน และไม่ใช่ความผิดยอมความได้ด้วยนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับกฎหมายมีหลากหลายฉบับ ออกมาคุ้มครองพี่น้องประชาชนอย่างมาก ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รักครับ การที่ดารานักร้องแสดงคนหนึ่งที่จงใจนะฮะไม่รักษาตัวเองหรือจงใจแพร่เชื้อเนี่ยความผิดหนักนะครับ และคนติดเชื้อเนี่ยสามารถกล่าวโทษร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีได้เลย และกรณีดังกล่าวนี้ถ้าหากปรากฏชัดแจ้งนะครับเจ้าที่ของรัฐ ตำรวจในพื้นที่หรือใครก็ตาม สามารถ ไปกล่าวโทษได้เลยร้องทุกข์ได้เลยครับ ดำเนินคดีครับ คุณรู้ตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณต้องรักษาครับ และแกล้งเจ้าที่ให้มารับตัวไปรักษา ไม่ใช่ว่าไป พบเพื่อนจงใจแพร่เชื้อให้เพื่อนเนี่ย ไม่ได้นั่นเป็นความผิดเลย พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นกรณีที่ผมออกมาพูดมาคุยให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจข้อกฎหมาย ถ้าหากเราไม่เข้าใจข้อกฎหมายเราเข้าใจตัวเองโดยที่เราคิดว่าเราคิดถูกมันก็ไม่ได้ สิ่งไหนก็ตามพี่น้องครับสิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ห้ามฝ่าฝืน ห้าม ละเมิดเราก็ต้องไม่ทำ ถ้าเราไปทำมันก็เป็นการฝ่าฝืนละเมิดแล้วก็เป็นกรณีกระทำผิดกฎหมายเราต้องถูกลงโทษ นะตามกฎหมายดังนั้นพี่น้องประชาชนครับก็เข้าไป Google ดูนะครับพิมพ์คำว่าพรบโรคติดต่อสองห้าห้าแปด ก็จะ ปรากฏข้อเท็จจริงว่าการที่บุคคลหนึ่งมีเหตุอันควรเชื่อว่าตัวเองนั้นติดเชื้อ หรือไปพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ที่มีมาตรการควบคุมการแพร่กระจายโรคติดต่อ และเวลากลับมาพื้นที่ตัวเอง ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของบุคลากรทางการแพทย์ ให้ข้อมูลปกปิด ข้อมูลที่จริงอันเป็นจริงที่ควรบอกให้แจ้งว่าตัวเองไปไหนมาไหน นะครับเมื่อตัวเองติดเชื้อขึ้นมาก็ยังจงใจ นะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดจำคุกอย่างสูงสิบปีนะครับปรับ ไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจะต้องปรับนะก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนต้องควรรู้ไว้เรื่องข้อกฎหมาย พี่น้องครับคนเราทำงานอะไรก็ตาม ไม่ว่าหน้าที่อะไรก็ตามขอให้เรามีความซื่อสัตย์สุจริต เรามีความชัดเจนในเรื่องของการดำเนินชีวิตถ้าเรามีหลักคิดที่ดีนะพี่น้องครับ ให้คิดดีพูดดีทำดีนั้นก็ถือว่าเรามีหลักคิดที่ดีแล้วสิ่งสำคัญพี่น้องต้อง เข้าใจหลักว่าคนเราเนี่ยอย่าจนความคิด คำว่าจนความคิดนั้นจนในเรื่องอะไรครับ เราจะไม่มีกินเรามีปัญหาแต่เราจะไม่จนความคิดเราต้องคิดหาทางแก้ไขให้ได้ ถ้าหากจนความคิดนะฮะเราก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ยิ่งประเด็นเรื่องความดี การทำความดีนั้นสามารถทำดีกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ก่อน ทำความดีกับครอบครัว ทำความดีกับหมู่บ้านแล้วก็มันจะกระจายไปสังคมเองพี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญ ถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ออกมาพูดมาคุยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจหลักในการดำเนินชีวิตพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ